มัดรวม Favorite Hair Product สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ No Spon นะคะ จ่ายเงินเองทั้งหมดเลย อันนี้คือต้องยอมเขาจริงๆ Dry Shampoo ของดรพงษ์เราจะไปฉีดวันที่ขี้เกียจสระผมนะคะ ผมก็จะดูแบบมันน้อยลงมากๆเลยนะ แล้วก็ฉีดวีวีปุ๊บผมสวยเลย หมดไป สาม ขวดแล้ว oil บำรุงผมนะคะ ตัวนี้คือแบบว่าได้เนื้อเซรั่มสะใจมาก ค่อนข้างเหนียวนะคะ แต่ว่าก็บำรุงผมโอเคเลย ส่วนตัวนี้ลาคาน่านะคะ หอมมากๆ คือชอบกลิ่นมาก เป็นกลิ่นที่unique สุดๆเลย แต่ว่าเรื่องผมเสียอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ช่วยเยอะมาก ทรีทเมนต์บำรุงผมฟิโนฝาสีแดงนะคะ คือเราใช้หมดแบบไม่รู้จะหมดยังไงแล้วอะทุกคนหมดไปแบบ ห้าหก กระปุกแล้วคือใช้ทั้งปีดีจริง ๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เราหมักผมทุกครั้งหลังจากสระผมเลยนะคะ ใช้แทนครีมนวดได้เลย สุดท้ายตัวแชมพูตัวเนี้ยใครที่แบบมีรังแคหรือว่าหนังศีรษะมันต้องสระผมบ่อยๆ แนะนำวิชี่เดอะคอสูตรสีเขียวเลย อันนี้คือสระแล้วผมแบบสะอาดมาก แล้วก็ไม่แพ้ด้วย ผมเราทำสีบ่อยมากนะคะ ก็จะมีความแบบแห้งๆนิดนึง แต่ก็อยู่รอดมาถึง สองพันยี่สิบห้า ใครมี product อะไรใช้ดีก็เม้นแนะนำกันได้นะคะ